สวัสดีครับ พบกับรายการพี่หมีทีวีรายการที่คนทุกคนก็ดูได้นะครับ วันนี้นะฮะ อยู่ในเกมเดิมนะฮะ Weed Farmer Simulator นะฮะ หรือ Weed Farmer Simulator นะฮะ ก็มันมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะ ก็คือตอนนี้เนี่ยคิดว่า save เนี่ยใช้ได้แล้วนะฮะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างก็เริ่มใช้ได้แล้วนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าเรามาเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่า หวังว่ามันจะไม่มีบั๊กแล้วนะฮะ เพราะว่าวันนั้นที่ได้รีวิวไปก็คือจะเห็นได้ว่ามันมีบั๊กเยอะมากๆเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เราลองมาเริ่มใหม่ดู ก็คิดว่า EP นี้ก็น่าจะถือว่าเป็นการเปิดซีรีส์แล้วกันนะ เฮ้ย รถก็เปลี่ยนนะ ตอนแรกเป็นสีแดงไม่ใช่คันนี้ด้วย เฮ้ย ทีนี้แม่งเล่นลื่นเลยทุกคน คือก่อนหน้านี้เนี่ยแค่ย้ายตู้คอนเทนเนอร์ยังลำบากเลยนะ เอาตู้ไว้ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นหินนะ แล้วก็กด Tab เฮ้ย ถังรดน้ำก็เป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันมีเหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าอุ้ยรู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นเลยนะฮะ ก็คือก่อนหน้านี้เวลาลากเมาส์เนี่ย มุมมองของคนเนี่ยมันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามนะฮะ แต่อันนี้ก็คือแบบไม่ตามแล้วอ่ะ get some stick ผมคิดว่าจะทำเป็นแปลงตรงๆไปเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะตัด ให้โล่งเลย คือก่อนหน้านี้ผมพยายามแบบเก็บต้นไม้ใหญ่ไว้นะฮะในตอนรีวิวอะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะโค่นให้หมด ก็คือยังไงยังไงอันแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเราก็ควรจะต้องมีรถไถนะฮะในการเริ่มต้น เพราะว่าไม่งั้นเราต้องมานั่งไล่วางทีละอันเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากนะฮะแล้วก็ที่มีเพิ่มเข้ามา ผมรู้สึกว่ามันมีที่รดน้ำแบบว่าใช้รถไถแล้วนะ ก็ว่าน่าจะช่วยเราได้เยอะนะฮะประหยัดเวลาเราไปได้เยอะ แต่ก่อนที่เราจะมีพวกเครื่องทุ่นแรงเนี่ย เราต้องมีเงินก่อนเดี๋ยวผมจะเนี่ยทำแปลงตรงไปเลยนะ เอาละครับ ทีนี้ผมได้รถไถมาแล้วนะได้เครื่องมือมาพร้อมเลย แต่เดี๋ยว 8,000 เลยเหรอ ทีนี้ก็คือรอจนกว่าเงินจะขึ้น อย่ากดปุ่มอะไรเลยนะฮะ ก็คือรอจนกว่าเงินตรงนี้มันจะอัปเดตนั่นแหละ ขายได้แล้ว สิ่งที่เราต้องซื้อก็คือเครื่องเก็บเกี่ยว ซื้อมาเลย 12,000 เหลือ 12,000 ปลูกอะไรดี <coughs> ปลูกอันนี้แล้วกัน ทีนี้เราก็ โอเค ทีนี้เราก็สตาร์ทเครื่อง แล้วเราก็พรวนดินไปเลยนะฮะ พรวนมาตรงๆเลยนะ อ่ะ สุดตรงนี้แล้วกัน ทีนี้ก็กดลง กดตัวที เปลี่ยนเป็นที่ปลูก แล้วก็ใส่เมล็ดนะฮะ กดตัว E อ่ะ สตาร์ทเครื่อง แล้วก็ถอยหลังไปตรงๆเลยนะ ไปเติมน้ำก่อน ทีเนี้ยมันจะไวแบบไวมากๆเลย เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ช่วยทุ่นแรงเนี่ยครบหมดแล้วนะฮะ เราก็จะเสียเวลาตอนแบบมาเติมลงเติมน้ำเล็กๆน้อยๆอ่ะ ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะฮะ กดตัวที เปลี่ยนเป็นรดน้ำ แล้วก็ ใส่ไปให้เต็มถัง แค่นี้นะครับ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังไปเรื่อยๆ จนกว่าแบบ ต้นไม้เราจะโตนะ คือดูดิ มันกว้างมากเลยนะครับที่รดน้ำ วิน้ำหมด จริงๆมันควรอีกสักรอบสองรอบนะฮะ ดูเหมือนน่าจะโตเต็มที่กันหมดแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นหัวเก็บเกี่ยว กดตัวทีเพื่อเปลี่ยน สตาร์ทรถ นี่เป็นไง ไว ไว ไวแบบสบายอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเรามีเครื่องช่วยอ่ะ แม่งไวมากๆเลยนะฮะ ทีนี้ขายแป๊บเดียวได้เลยเว้ย อุ้ย 30,000 แล้วเหรอ อันนี้มันแพงที่สุดอ่ะ อันนี้แล้วกัน คันนี้ผมไม่เคยซื้อเลยนะ ไป ลองไปเทสดูสิ เอาคันนี้มาหลบตรงนี้ก่อน จอดตรงนี้ไปนะ กดตัวที โอ้ เฮ้ย มันเป็นเครื่องไอน้ำด้วยว่ะ เจ็ดเค มันเป็นรถตักไอน้ำอ่ะทุกคน แล้วก็ เปลี่ยนเครื่องมือ เป็นกระบวยรดน้ำซะ เติมเข้าไป เติมเข้าไป เติมให้ไว ทีนี้เราก็รดน้ำ ผมรู้สึกว่ามัน ที่รดน้ำเรามันใหญ่ขึ้นนะเนี่ย หรือเปล่าวะ หรือผมคิดไปเองวะทุกคน ว่าแบบรดน้ำไอ ชุด เขาเรียกว่าอะไรนะท่อปล่อยน้ำมันใหญ่ขึ้นอ่ะ คือผมรู้สึกว่าแบบอุปกรณ์ในการพรวนดินหรืออะไรก็แล้วแต่ ยิ่งรถไถใหญ่อ่ะ อุปกรณ์เครื่องมือมันก็ยิ่งใหญ่ตามหรือเปล่า อันนี้คือผมคิดเองนะ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองคนเดียวหรือเปล่า เริ่มไล่ไปแล้ว มันเริ่มไล่โตไล่มาถึงข้างหลังแล้ว อ่ะ ครบหมดแล้ว ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนเครื่องมือเหมือนเดิมนะฮะ กดตัวที แล้วก็ไปที่เครื่องเก็บเกี่ยว กดแบ็ค เครื่องเก็บเกี่ยวอยู่ข้างหน้า เป็นไง จอนชาวไร่ถือกำเนิดแล้ว โอ้โห สวยงาม ถอยหลังเก็บเกี่ยวก็ยังได้ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปขายกันดีกว่า อ่าฮ่า ขอไปขายของก่อน ได้มาเท่าไหร่ ได้มา 2,000 เหรอ 2,000 ว้าว ได้มา 30,000 ไป โอเค งั้นผมก็ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ ก็ ถ้าใครชอบเกมแบบนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะ วันนี้ก็ถือว่ามารีวิวเพิ่มเติมแล้วก็เปิด จะเรียกว่าเปิดซีรีส์ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหม แต่ว่า ถ้ามันมีอัปเดตมาเพิ่มอ่ะ ผมก็จะมาเล่นเรื่อยๆนะฮะ ก็วันนี้ก็ ลากันไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบายจ้า